สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เกษตรเมืองช้างจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดู การทำป้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้ป้ายสวยๆจากไม้นะครับ หรืออยากได้โชฟาต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา ทำความรู้จักกับคุณลุงนะครับ ที่รับทำป้ายนะครับ กับรับทำโชฟางานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นะครับนี่ครับเจ้าของอยู่ตรงนี้ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ให้แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวีระสังลายชื่อเล่นชื่อมด
ครับผมบ้านนี้ชื่อบ้านอะไรครับตำบล
บ้านเลขที่11หมู่11บ้านลำดวน
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เนาะ
จังหวัดสุรินทร์
นี่ครับตอนนี้ก็เป็นช่างนะครับผมทำป้าย ครับนอกจากงานป้ายมีงานอะไรบ้างครับที่รับทำตอนนี้ครับ
ก็ทำเตียงตั้งกำลังเตียงตั้งอยู่ ก็มีงานอะไรเข้ามาเรื่อยๆก็ทำไปเรื่อยๆ
อ๋อ ก็แปลว่าทำได้หลายอย่างเนาะที่เป็นงานไม้
ครับ
นะครับที่เห็นตอนนี้ กำลังทำอะไรครับโครงนี้ครับ
อันนี้ทำเตียงตั้ง
เตียงตั้งเนาะ นี่ครับ ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้สำหรับใครอยากได้เตียงได้เฟอร์นิเจอร์นะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดู ในส่วนของการทำป้ายนะครับเผื่อใครที่ทำเกษตร หรือมีบ้านของตัวเองอยากทำเป็นป้ายนะครับ ไว้ติด นะครับหน้าบ้านทำบ้านเลขที่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับเป็นป้ายยินดีต้อนรับเป็นป้ายซอยชื่อต่างๆนะครับ
เป็นโซ
สามารถที่จะ สั่งทำได้นะครับ
เอาต้องซื้อนูน
ครับ ตัวหนังสือนะครับตามที่ชอบเลยเนาะก็สามารถที่จะปริ้นตัวหนังสือมาได้ นะครับสลับตัวหนังสือนะครับ อย่างตอนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เจาะลงไปเนาะตัวนี้
ตัวหนังสือเจาะ
ตัวหนังสือเจาะลงไป
แบบนี้เป็นนูน
นะครับส่วนแบบนี้จะเป็นตัวนูนนะครับ นี่ครับตัวหนังสือก็จะนูนขึ้นมานะครับ เนี่ยนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับสามารถทำได้นะครับ สีก็ตามใจชอบนะครับ ลูกค้าอยากได้สีอะไรนะครับ สลับการทำป้ายนะครับ
ทำป้ายตอนแรก
สำหรับคนที่อยากได้นะครับ ก็คือในส่วนของไม้ต้องเตรียมมาเองหรือว่ายังไงครับ
ไม้เตรียมมาเองหรือยังไงก็แล้วแต่คุยกัน
อ๋อ
ถ้ามีก็เอามาเลยชอบแบบไหน
ครับผม ชอบไม้แบบไหนก็เอามาเลยนะครับสำหรับการทำป้าย นะครับถ้าใครที่ สนใจอยากทำนะครับ ก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวเบอร์โทรผมให้ นะครับสำหรับงานไม้งานต่างๆนะครับ ในส่วนของการทำป้ายนะครับสำหรับอันดับแรกเลยถ้าได้ไม้มาแล้วนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นไม้ที่จะใช้ทำนะครับ อันดับแรกไม้ต้องเอาไปทำอะไรก่อนครับ
ใสครับ
เอาไปสายก่อน
ใสครับแล้วก็ขัดให้มันเสมอได้เรียบ
อ๋อไปคือเราต้องเก็บพื้นก่อนเนาะให้เรียบก่อน
เก็บพื้นให้เสมอก่อน
ถ้าพื้นเป็นหลุมต้องอุดรูต้องอะไรไหมครับ
ต้องอุดนะ
ต้องอุดก่อนเนาะแล้วก็ ทำการใสเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ
สายต่อก็ต้อง ตอนแรกก็ต้องเอาไอ้ตัวหนังสือครับ
ครับผมตัวหนังสือ
ตัวหนังสือ ไว้เตรียมไปเลยว่าไม้มันจะได้หน้าเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่อันนี้ต้องคำนวณด้วย
ครับผม
ต้องบางทีก็ไม้มันเล็กอยากได้ตัวหนังสือใหญ่ก็มันไม่ถูก
ครับ
อันนี้ต้องคำนวณกับไม้กับตัวหนังสือด้วย
อ๋อ ครับก็ฉะนั้นจากพอตัวหนังสือเนาะอยากได้ตัวหนังสือประมาณไหนก็ปริ้นมาเลยเนาะแล้วก็เอามาจากนั้นก็เอามาทาบติดกับต้น
ครับ ขึ้นมาเลย มาทาบตอนแรกก็เอาไอ้ พูดถึงไอ้นี่ไม้เนาะ
ครับสมมติว่าอันนี้เป็นไม้เนาะหน้าเปล่าอย่างนี้เนาะ
เราก็ต้องเอา หน้าเปล่า
แบบนี้นะครับหน้าเปล่าแล้วก็ใส่
เราก็ใส่ปุ๊บ
ก๊อปปี้เนาะ
ก๊อปปี้
ครับ
เราก็เอาตัวหนังสือวางอย่างนี้ปุ๊บ เราก็
ทำการวาดเนาะ
ทำ บ้านวาดเลย
เอาดินสอวาด
วาดตามครับ
ตามนี้เลยนะครับพอวาดเสร็จก็จะได้
ได้เหมือนแบบนี้เลย
นี่ครับได้เหมือนข้างหลังนะครับ ฉะนั้นการทำนะครับต้องให้พื้นให้เรียบต้องใสก่อนเนาะเพราะว่าถ้า
ครับครับ
ไม่เรียบมันก็จะขรุขระเวลาเราวาดนะครับ
ครับ ครับ
พอวาดเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรต่อครับ
ก็ต้องเอาพวกไอ้เครื่องมือที่ฉลุเลย
ครับ
มันมาเจาะ ตาม ตัวหนังสือ
อ๋อก็คือเครื่องมือตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับตัวนี้ใช้ในการเจาะนะครับก็จะมีใบเขาอยู่นะครับสำหรับใช้ในการเจาะนะครับมีหลายขนาด
อืม อืม
นะครับ
อืม
ก็ทำการเจาะนะครับตามรูปแบบที่เราวาดไว้นะครับในการทำป้ายนะครับ
อืม อืม
หลังจากที่เราเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปต้องทำอะไรต่อครับ
ต้องเอากระดาษทรายแล้วก็คัดแต่งให้มันสวย
ครับ
คัดแต่งให้สวยกระดาษทรายแล้วก็มาแต่ง
อ๋อก็คือแต่งตามขอบใช่ไหมครับ
แต่งขอบมัน แล้ว
อ๋อ
คัดอีกทีหนึ่งแล้วก็พอได้ปุ๊บเราก็ วางสีตัวหนังสือเลยพอวางเสร็จปุ๊บเราก็ลงเชลเลกเกอร์
ครับ ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย นะครับอย่างที่เห็นนี้ครับสวยงามนะครับ อันนี้ที่เขาสั่งทำเนาะก็จะมีป้ายแรกนะครับเป็นสวนสมุนไพรนะครับก็จะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปเนาะที่เอาเป็นรูปสมุนไพร
รูปเป็นสมุนไพร
นะครับแล้วต้นไม้นะครับ อีกป้ายหนึ่งก็จะเป็นยินดีต้อนรับ นะครับสองป้ายนะครับนี้
แต่อันนี้ยัง ลงสีอีกรอบหนึ่งยังไม่เรียบร้อย
อ๋อ ยังไม่เรียบร้อยนะรอลงสีอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับดูครับสวยงามนะครับ
แต่ลงอีกทีหนึ่งสวยกว่านี้
ครับลงอีกทีหนึ่งก็จะสวยนะครับ อันนี้มาดูป้ายนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนูนออกมาเนาะก็คำว่าซอยนะครับ ดูครับ ตาเมียนนะครับ เห็นไหมครับเจาะเก็บได้สวยงามนะครับนี่ครับแบบนี้ครับ อันนี้ก็
ตามเนื้อผ้าตามไม้ตามเนื้อผ้า
ครับอันนี้ก็ไว้โชว์นะครับตัวนี้ครับไว้โชว์ที่บ้านนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยินดีต้อนรับ
อันนี้ตัวหนังสือลึก
นะครับ ตัวหนังสือลึกนะครับก็จะต่างกันนะครับเมื่อกี้ตัวนูนออกมานะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือลึก นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
จะทำป้ายเลขที่บ้านก็ได้ ทำแบบไหนก็ได้
ครับก็จะเลขที่บ้านแบบไหนก็ได้เนาะใครอยากได้เลขที่บ้านนะครับติดอยู่หน้าบ้านนะครับ
ครับ ครับ
ก็สามารถหาไม้นะครับมาติดต่อให้ช่างทำได้ นะครับราคานี้เริ่มต้นที่เท่าไหร่บ้างครับแพงไหมครับ
ก็ตัวใหญ่ก็ตัวละ100
อ๋อถ้าตัวใหญ่ก็คือตัวใหญ่แค่ไหนครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ขนาดนี้
ขนาดนี้คือตัวหนังสือตัวหนึ่งตัวละ 100ใช่ไหมครับ
ยินดีต้อนรับ ครับ
ก็คือตัวละ100นี่คือรวมทั้งทำสีเรียบร้อยไหมครับ
รวมเลย
อ๋อรวมเลยนะครับนี่ครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ กับ ทีมงานช่างมืออาชีพนะครับ สลับในงานฝีมือนะครับในการทำโต๊ะทำเตียงตัวหนังสือนะครับไปเรียนรู้มาจากที่ไหนครับ
มาจากไอ้น้องเคยลูกตะพนัด
อ๋อ
ชื่อช่างเด่น
ครับเขาเป็นช่างมาก่อนใช่ไหมครับ
เป็นช่างมากรอยู่ภาคเหนือ
อ๋อแล้วก็ไปศึกษาเรียนรู้มาจากเขา
ไป จากเขา
ครับผมแล้วก็ได้มาลงมือทำจนเป็นช่างเนาะ
ครับ
นี่ครับก็ทำงานนะครับ ในส่วนของการทำรับทำเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆพวกนี้ครับทำมานานยังครับ
ก็หลายปีแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับ เนี่ยสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับช่างอำเภอลำดวนนะครับผม รับงานนี่คือรับไกลแค่ไหนครับ
ก็แถวบ้าน
ข้ามจังหวัดไหมหรือว่าแถวๆนี้ครับ
ไม่แถวบ้านเราเอง
อ๋อแถวบ้านเราเนาะฉะนั้นแถวอำเภอลำดวน
ครับ
หรือว่าใกล้ๆสังขะใกล้ๆนั่นก็ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้งานป้ายนะครับ งานป้ายสวยๆงานฝีมือนะครับ นี่ครับไม่ว่าใครจะทำโคกหนองนาขุดสระอะไรต่างๆนะครับ อยากได้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับงานสวยๆนะครับงานศิลปะนะครับ
งานฝีมืองานนี้
งานฝีมือ
งานต้องใจเย็นๆ
ครับผม การทำนี่ทำยากไหมครับ
ก็ถ้าคนไม่เป็นก็ยากถ้าคนเป็นก็ไม่ยากหรอก
แปลว่าก็ต้องลองผิดลองถูกเหมือนกันในการทำเนาะ
ลองผิดลองถูก
ครับ
สวย
สำคัญ
สำคัญแต่สวยหรือไม่สวยอย่างนั้นแหละ
ครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมีทุนนะครับสำหรับซื้อเครื่องมือนะครับ
เครื่องมือ
เพราะว่าต้องใช้เครื่องมือเยอะนะครับ มีฉลุมีเลื่อยมีหลายอย่างเลยนะครับในการที่จะทำนะครับ สำหรับการ ทาสีพ่นสีนะครับ ถ้าใช้แปรงนี้จะเป็นแบบไหนครับ
มัน
แปรงกับกาพ่นสีมันต่างกันไงครับบ้างครับ
ต่างกันคือมันเสมอกว่า ถ้าแปลงตัวมันจะ ถ้า อย่ามันติดอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นคลื่น
ครับ ฉะนั้นการใช้กามันจะสีสวยกว่าเรียบกว่าเนาะ นี่ครับป้ายสวยๆนะครับผม ก็หลังจากที่พ่นไปแล้วนะครับ ใช้เวลานานไหมครับ ถึงจะแห้งครับ
ประมาณไม่ถึงชั่วโมงหรอก
อ๋อ
พวกกระเล่นมันแห้งเร็ว
ครับผม ฉะนั้นเย็นนี้ลูกค้าก็มารับได้เลยเนาะ
ครับ
เย็นนี้พรุ่งนี้นะครับอย่างป้ายนี้นะครับ สมมติว่าทำจริงนะครับสองป้ายนี้ใช้เวลานานแค่ไหนครับทำเสร็จครับ
งั้น3 วัน
3 วันอ๋อ นี่ครับ
3 วัน
โอเคครับผมวันนี้ก็นี่ครับเรามาแนะนำนะครับ อาชีพบ้านเรานะครับอำเภอลำดวนคนลำดวนนะครับที่ รับทำป้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในการทำป้ายต่างๆ หรือทำเฟอร์นิเจอร์ทำโต๊ะต่างๆนะครับ กับช่างทีมงานมืออาชีพนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลุงมดนะครับที่ให้มาชมนะครับให้มาแลกเปลี่ยนนะครับ
ครับครับ
วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ